สนับสนุนโดย แอดไว มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปครับ อุปกรณ์ดิจิตอลถูกพัฒนาให้มีขนาดเล็กลงและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้แท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนเป็นอุปกรณ์ที่เป็นปัจจัยหลักสำหรับการดำรงชีวิตประจำวัน ทำให้คอมพิวเตอร์อย่าง Desktop PC ต้องพยายามพัฒนาตัวเองให้เข้าสู่ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป คือทำตัวเองให้มีขนาดเล็กลงตอบสนองได้ทุกความต้องการและคล่องประหยัดพื้นที่มากยิ่งขึ้น All-in-One PC ก็เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอีกรูปแบบหนึ่งที่พยายามตอบโจทย์นี้มาตลอดครับ แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จมากนัก และในปี สองพันสิบเจ็ด นี้เรามาดู All-in-One PC ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นเดือนมีนาคม นั่นก็คือ HP ENVY Curved All-in-One สามสิบสี่ และ DELL XPS ยี่สิบเจ็ด มาดูกันดีกว่าครับว่าสเปคเป็นอย่างไรกันบ้าง โดย HP ENVY Curved All-in-One สามสิบสี่ ครับ มาพร้อมหน้าจอ สามสิบสี่ นิ้ว สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล Intel Core ไอ ห้า Processor RAM แปด กิกะไบต์ ส่วน เอช ดี ดี ให้ หนึ่ง เทราไบต์ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ สี่หกสิบ เป็นกราฟิกการ์ด ราคา หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ดูจากสเปคนี่ไม่ธรรมดาจริง หน้าจอเป็นแบบจอโค้ง สามสิบสี่ นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่มาก ถ้าเอามาวางบนโต๊ะในห้องนี่จะดูโดดเด่นขึ้นมาทันที และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีพอร์ต Thunderbolt สาม มาให้ด้วย ส่วน DELL XPS ยี่สิบเจ็ด ครับ มาพร้อมหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซล Intel Core ไอ ห้า Processor RAM แปด กิกะไบต์ เอช ดี ดี หนึ่ง เทราไบต์ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหกร้อย บาท จากสเปคข้างต้นครับ เป็นรองเจ้าตัว HP อยู่นิดหน่อย แต่ก็ประหยัดงบไปเกือบหมื่นเลยทีเดียว ยังไงเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดได้ที่ notebookspec ดอท คอม ได้เลยครับ อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ที วี ใน YouTube กันเยอะๆด้วย สวัสดีครับ